สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะเป็นวันหยุดเทศกาลปีใหม่ของใครหลายๆคน รวมถึงที่โชว์รูม AEY Auto Import ด้วยนะคะ ของเราเนี่ยวันนี้ที่มาไลฟ์เพราะว่าเอมีรถเข้ามาใหม่นะคะทั้งหมด สิบเอ็ด คันนะคะ มานำหน้าขบวนมาด้วยเออ Alphard เอส ซี สีแดงเลย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเดี๋ยวก่อนจะพาชมรถนะคะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะก็คือโชว์รูมเรานะคะ AEY Auto Import เราได้มีการปิดทำการกับเทศกาลปีใหม่นะคะ วันที่หนึ่งเอ่อวันที่ ยี่สิบเก้า คือวันนี้ถึงวันที่ สี่ นะคะ และเรายังปิดทำการนะคะ ปิดโชว์รูมชั่วคราวต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ห้า นะคะ ถึงวันที่ สิบเก้า เนื่องจากว่าพนักงานของเรามีการเดินทางไปกับต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างและในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิดระบาดนะคะ ครั้งนี้เอกก็เลยคิดว่าให้พนักงานกลับมากักตัวเก็บอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเปิดโชว์รูม และเราจะปลอดภัยไปด้วยกันในวันที่ ยี่สิบ ที่เรามาเปิดนะคะ ก็คือให้พนักงานทำงานอยู่บ้านนะคะ work from home ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเก้า แต่ตัวเอเองเนี่ยเออยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะคะ ท่านใดที่อยากจะชมรถหรือว่ายังไงนัดกันเข้ามานะคะ วันนี้นอกจากรถนำเข้าหรูมากันทั้งหมด สิบเอ็ด คันแล้วนะคะ ก็เรามีลูกค้าที่นัดมาชมรถกันด้วย สาม ท่านนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าเขาจะมีการนัดล่วงหน้านะคะ ท่านใดสนใจยังไงก็นัดกันล่วงหน้ามา ตอนนี้ประกาศปิดแล้ว แต่ท่านใดยังอยากมาชมรถหรือจะมา service นะคะ ทักทายกันมาได้เลย ท่านใดที่แบบอยากมาชมรถนะคะ หรือว่าจะมา service กันนะคะเอ่อนัดกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดทีมงานนะคะ ที่เราจะเน้นทีมงานที่ไม่ได้เดินทางต่างจังหวัดนะคะ มาดูแลให้ค่ะ นี่เลยค่ะ Alphard เอส ซี สีแดง สีแดงสดใสนะคะ เข้ากับเทศกาลเลยสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รถที่ให้เป็นของขวัญกับตัวเองนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ หรือว่าช่วงตรุษจีนที่กำลังจะถึงนี้สีมงคลมาแล้วค่ะ สีแดงนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ และ Alphard เอส อาร์ ซี นะคะ สีดำค่ะมาแล้วนะคะ Top Hybrid นะคะ และคันนี้เป็น Alphard เอส ซี สีขาวค่ะ สามคันแล้วค่ะ และคันนี้นะคะเป็น Alphard เอส อาร์ ซี ค่ะ สีดำนะคะ สี่คันละค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น Alphard เอส ซี สีขาวนะคะ อ่าขอโทษค่ะ คันนี้ เอส อาร์ ซี ค่ะ สังเกตจากแม็กนะคะ ง่ายๆนะคะ เอส อาร์ ซี Top Hybrid สีขาวค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น Alphard เอส ซี ค่ะ สีขาวนะคะ เบนซินล้วนค่ะ และคันนี้เป็นสุดหล่อนะคะ Vellfire นะคะรถตู้สไตล์แนวนะคะ แซด จี สีขาวค่ะมีรถพร้อมรับได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะก็จะเป็น Alphard ค่ะ เอส ซี ค่ะสีดำค่ะกี่คันละ สี่ แปดคันละค่ะคันนี้เป็นคันที่แปดนะคะสำหรับสีดำและตามต่อมานะคะเป็น Alphard ค่ะ เอส อาร์ ซี ค่ะสีขาวค่ะ Top Hybrid นะคะคันที่เก้าแล้วค่ะ ตามต่อมาด้วย Alphard นะคะ เอส ซี ค่ะสีขาวอีกเช่นกันนะคะเป็นคันที่สิบค่ะ และก็จะเป็น Alphard นะคะ เอส ซี ค่ะสีดำนะคะคันที่สิบเอ็ดค่ะมาครบกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้สิบเอ็ดคันนะคะท่านใดนะคะที่มองหารถนะคะเพื่อจะท่องเที่ยวปีใหม่นะคะหรือคิดว่าปีใหม่แล้วควรจะให้ของขวัญกับตัวเองบ้างนะคะซื้อรถให้กับครอบครัวของท่านนะคะก็ทักทายกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าอะไรมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็มาหลากหลายวันนี้ถ้าท่านมีเงินใช้ไปเถอะค่ะนะคะ บอกเลยนะคะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันวันข้างหน้าจะเป็นยังไงวันนี้ทำชีวิตเราให้มีความสุขแล้ววันนี้เอกการันตีนะคะว่ารถเรามีนะคะพร้อมส่งทันทีรถใหม่สดๆนะคะรถปี สองพันยี่สิบ แท้เมื่อวานนี้เอกก็ไลฟ์เป็นขบวนที่ว่ารถในโชว์รูมในสต็อกเรายังมีและวันนี้ที่เอกเอาออกมาเพิ่มนะคะเพื่อว่าจะเห็นว่าจะปิดปีใหม่แล้วนะคะแล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยเเราก็ไม่รู้ในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อโรคมันจะกระจายกันหนักขนาดไหนนะคะวันนี้เราก็เลยสต็อกรถเอามาเก็บไว้ที่โชว์รูมเลยค่ะและเป็นตัวการันตีว่าท่านจองรถกับเราได้รถทันทีนะคะ ค่ะนี่เลย สำหรับเบนซินนะคะตัว Alphard นะคะ เอส ซี นะคะจะเป็นรุ่นท็อปของตัวเบนซินนะคะก็คือจะได้ในเรื่องของกระจังหน้านะคะแบบด้านหน้านะคะแล้วก็แม็กขอบสิบแปดตัวนี้นะคะแล้วก็เบาะไฟฟ้านะคะเบาะหนังไฟฟ้าสี่ตัวและในเรื่องของตัวท็อปไฮบริดก็คือ เอส อาร์ ซี เอส อาร์ ซี ก็จะมากกว่าในเรื่องของคือหน้าตาหรือ body เหมือนกันเอางี้ดีกว่าต่างกันตรงเรื่องของเครื่องยนต์ระบบ อี โฟร์ ระบบการกินน้ำมันและระบบวงเลี้ยวค่ะนะคะตรงนี้สำหรับเบนซินนะคะอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ กิโลต่อลิตรวงเลี้ยวนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าวงเลี้ยวจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นะคะตัวนี้ค่ะและอัตราการกินน้ำมัน แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับ เอส อาร์ ซี Hybrid นะคะจะมาเป็นด้วยเครื่อง สองพันห้าร้อย Hybrid สวัสดีครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย Hybrid นะคะแตกต่างกันในเรื่องของหน้าตาก็คือแม็กค่ะสำหรับ เอส อาร์ ซี Max จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ ค่ะแล้วก็เครื่องยนต์นะคะสองพันห้าร้อยไฮบริดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้านะคะแล้วก็ได้ในวงเลี้ยวที่แคบกว่าก็คือวงเลี้ยวจะอยู่ที่ ห้าจุดหก ทำไมวงเลี้ยวถึงแคบกว่าเพราะมันเป็นระบบ อี โฟร์ ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวรถวันนี้นะคะที่เอาออกมาจากท่าเรือเราจะมีการฆ่าเชื้อโรคทุกคันนะคะก่อนที่จะเอาไปเก็บข้างในโชว์รูมนะคะตอนนี้ก็ให้ทุกคนระมัดระวังนะคะเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะสำหรับใครที่เดินทางท่องเที่ยวนะคะระมัดระวังกันนอกจากระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุแล้วขอให้เอ่อ safety ตัวเองนะคะระมัดระวังนะคะอะไรที่มันมากับอากาศก็คือไอไวรัสตัวนี้แหละค่ะมันน่ากลัวนะคะก็ให้ทุกคน safety นะคะเดินทางปลอดภัยไร้โควิดและไร้อุบัติเหตุค่ะเมาอย่าขับนะ เอาละค่ะดูซิมีอะไรกันมาบ้าง อ่า นู่นเลยอันนั้น Vellfire นะคะ มาชมกันหน่อยไหมภายในอ่ะสักนิดนึง เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็เอาสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคกันให้หมด นะแล้วเดี๋ยวพอฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วก็ใครที่ขับรถออกมาเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อโรคกันด้วยก่อนที่จะเข้าโชว์รูมอีกครั้งหนึ่งนี่พนักงานก็ยังน่ารักนะคะคนไหนที่เขาไม่ไปต่างจังหวัดนะคะก็มาช่วยกันเต็มที่เลยนะคะดูพนักงาน เอ อี วาย เอาไปมาขยันขยันนะคะนี่เลยค่ะสำหรับ เอส ซี นะคะแพ็กเกจนะคะก็คือจะมาด้วยเบาะหนังแท้นะคะเอ่อและได้เบาะไฟฟ้าสี่ตัวประตูท้ายเป็นไฟฟ้านะคะตัวนี้และมาด้วยจอญี่ปุ่นและตัว สองพันยี่สิบ ท่านดูได้นะคะจากที่ Safety Belt ค่ะ Safety Belt นะคะคุณดูได้เลยนะคะมันจะมีวันที่ผลิตอยู่ตรงนี้นะคะว่าเป็นรถปีอะไรนะคะดูง่ายๆนะคะพร้อมด้วยเออหน้าจอมันจะเป็นหน้าจอญี่ปุ่นมานะคะแต่จริงๆหน้าจอมันเปลี่ยนได้แล้วก็ดูตรงนี้ค่ะ นะคะปุ่มตรงนี้นะคะยางนะคะเป็นตัวที่ซึมซับเอ่อคือเขาเรียกว่าให้เอ่อเสียงเล็ดลอดออกไปน้อยมากที่สุดแล้วก็ดูที่ยางปีด้วยดูที่ปียางนะคะ เอาละค่ะเอาเข้าไปเลย อย่าลืมเดี๋ยวพ่นฆ่าเชื้อกันแล้วออกมาแล้วก่อนเข้าโชว์รูมเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อกันด้วยนะคะตอนนี้ทุกอย่างนี่เอ safety หมดนะคะต้องบอกเลยนะคะทุกท่านค่ะแล้วท่านใดนะคะในช่วงของวันหยุดนะคะอยากจะมาชมรถกันนะคะเอ่อรบกวนนัดกันเข้ามานะคะนัดกันล่วงหน้าเข้ามานะคะเพราะว่าเอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะคะอ๋อขอโทษวันนี้วันที่สามสิบธันวาคมซึ่งจริงๆแล้วเป็นวันหยุดของเราแต่เอกก็มาเตรียมงานเอาไว้นะคะสต็อกรถไว้ให้เพียงพอกับลูกค้าที่อยากจะใช้รถช่วงระหว่างที่เอกหยุดกันนะคะก็เลยเอารถมากันแบบว่า เต็มๆแน่นๆจุกๆเลยค่ะนะคะเขาเรียกว่ากองทัพรถตู้Alphardอย่างแท้จริงค่ะ มาชมเลยค่ะ สวัสดีครับ เมื่อกี้พี่ให้น้องฝากของขวัญปีใหม่ให้แล้วนะ คนละเล็กละน้อย ค่ะ นี่เลย Vellfire นะคะ ถ้ารถตู้นะคะ แนวสปอร์ต บางคนบอกว่าชอบขับเอง ไม่อยากขับ Alphard ดูเหมือนผู้ใหญ่นะคะ ก็แนะนำเป็น Vellfire เลยค่ะ มันจะเป็นรถตู้นะคะ ที่ออกแบบมาแบบสไตล์แนวนะคะ แนวสปอร์ตเท่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เรามีให้ท่านเลือกได้ดั่งใจ และก็ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ราคาเริ่มต้นของ Alphard จะอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ หยุดกันวันไหนอะจ๊ะเนี่ย อ๋อ วันนี้ทำงานวันสุดท้าย อ๋อ จริงๆ โชว์รูมพี่เอ๋ปิดแล้ววันนี้ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้ามองดีๆนะคะ จะเห็นเลยค่ะสำหรับ Vellfire และ Alphard หลายคนถามว่ามันต่างกันยังไง ดูง่ายๆนะคะ ไฟท้ายนะคะ ถ้าเป็น Alphard ไฟท้ายจะเป็นสีแดง และถ้าเป็น Vellfire นะคะ ไฟท้ายจะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ เดี๋ยวเอารถลงมาแล้วเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ มันก็ออกจะคึกคักหน่อยๆนะคะสำหรับตอนนี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างคะแนะนำกันเข้ามาค่ะเอ๋อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยแนะนำกันมาใต้โพสต์นะคะว่าดูแลตัวเองกันอย่างไรนะคะ ในช่วงของการเดินทางนะคะ ป้องกันโควิดกันยังไงบ้าง <laughs> ใครเดินทางไปไหนป้องกันตัวเองยังไงบ้างช่วยแนะนำกันเข้ามานะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้แล้วก็ได้มีการแบบว่าเขาเรียกว่าดูแลซึ่งกันและกันค่ะ เนี่ยค่ะ Vellfire หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาลงก่อนนะคะ ภายในเหมือนกันค่ะ ถ้ารุ่นเดียวกันนะคะ จะเหมือนกันทุกอย่างเลย เอาเอา เอา เช็ดให้หน่อย เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจอดให้ดูข้างหน้าก่อน เดี๋ยวจอดให้ดูข้างหน้าก่อนนะคะให้ดูพร้อมกันเนี่ยรถมันเพิ่งมาถึงท่าเรือใหม่ๆสดๆเลยนะคะมาถึงปุ๊บนะคะยังไม่ทันเอาอะไรออกเลยตัวนี้ใครรู้บ้างว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าตะขอลากจูงนะคะสำหรับที่ว่าเวลาที่รถใส่ตู้คอนเทนเนอร์จากเมืองนอกมานะคะเขาจะใส่ตะขอลากจูงตัวนี้เพื่อใช้โซ่ยึดมัดกับด้านข้างของ ตัวตู้คอนเทนเนอร์นะคะให้รถเนี่ยไม่แบบไม่ต้องกระเทือนไปตามแรงน้ำนะคะเขาเรียกว่าระบบ safety ความปลอดภัยค่ะขอเอา Alphard เอส ซี เข้ามาคันหนึ่ง เอส อาร์ ซี ค่ะ หนึ่ง ช่วยขับคันนี้ลง เดี๋ยวจะให้เทียบให้ดูหน้านิดนึงค่ะ เอาละหลายคนชอบถามเนาะบอก Alphard กับ Vellfire เนี่ยมันต่างกันยังไงเอบอกหลายครั้งแล้วนะคะว่าต่างกันแค่ไฟหน้าและไฟท้ายถ้ารุ่นเดียวกันนะคะต่างกันแค่ไฟหน้าและไฟท้ายเท่านั้น เอาเทียบหน้าเข้าคันนี้หน่อยจะให้ลูกค้าดูกัน ไม่ไม่ไม่ ขับมาให้หน้าเทียบกัน วันนี้ใครหยุดบ้างใครอยู่บ้านบ้างใครไปเที่ยวบ้างทักทายเข้ามาแนะนำกันด้วยนะคะใครแบบเผื่อมีวิธีแบบเอ่อป้องกันโควิดที่แบบดูแล้วมันน่าจะใช้ได้นะคะก็แนะนำกันเข้ามานะคะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยนี่เลยนะคะวันนี้เราก็ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพอดีว่าคันนี้นะคะเป็นตัวไฮบริดอ่าตัวตรงนี้จะเป็นสีฟ้าแต่จริงๆแล้วถ้าเป็น Alphard เอส ซี นะคะตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะหน้าตาเหมือนกันค่ะ ค่ะก็คือว่าอ่าถ้าเป็น Vellfire นะคะหรือว่า Alphard นะคะหน้าตาเนี่ยเขาจะอ่าแตกต่างกันนะคะเฉพาะอ่าด้านหน้าและไฟท้ายเท่านั้นอย่างที่พูดไปหลายครั้งถ้ารุ่นเดียวกันนะคะเครื่องเดียวกันนะคะภายในเหมือนกันทุกอย่างค่ะนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะสนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะเอาละค่ะเข้าไปเก็บเลยนะคะ ค่ะ ไฟท้ายค่ะเหมือนอ่าไฟท้ายต่างกัน Vellfire ไฟท้ายสีสีขาว Alphard ไฟท้ายสีแดง เอาล่ะค่ะไม่ว่าจะหยินจะหยางนะคะจะสีขาวสีดำนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริดเอ่ยเป็นตัว Vellfire อ่าเป็นตัวเบนซินล้วนนะคะจะเป็น Alphard หรือว่า Vellfire จะเป็นรุ่น X Hybrid รุ่น S Hybrid นะคะมีรถพร้อมเสิร์ฟแน่นอนต่อให้โชว์รูมเรายังปิดนะคะแต่เรายังทำงานทางผ่านสื่อออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับสามารถนำส่งรถได้โดยปลอดภัยกับเอ Delivery นะคะส่งรถตรงถึงหน้าบ้านท่านนะคะอย่างปลอดภัยโดยการพ่นฆ่าเชื้อทุกอย่างเลยค่ะในช่วงของวิกฤตไวรัสโควิดระบาดหลายคนอยู่บ้านก็บอกว่าเบื่อเนาะหาอะไรทำหารถใหม่ๆไปขับเล่นสิคะช่วงนี้ถนนโล่งนะคะ หรือว่าจะพาไปท่องเที่ยวนะคะถ้ายิงยาวเลยเนี่ยเอาผ่านเอ Vellfire เลยเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นรถที่มีระบบฟอกอากาศนะคะเป็นของ Panasonic นะคะไอออนนะคะไอออนซึ่งตัวนี้ไอออนจะปล่อยพลังงานมาฆ่าเชื้อโรคนะคะไวรัสทุกชนิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีใบรับรองออกมาแล้วจาก Panasonic นะคะว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะที่ใส่ใน Alphard ฆ่าเชื้อโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นว่าท่านขับขับอยู่นะคะมีคนไอออกมาจามออกมานะคะเครื่องฟอกอากาศนะคะจะมีการพ่นโอโซนออกมาเป็น ไอไอของไอออนนะคะ ฆ่าเชื้อแบตเตอรี่ตายทันทีเลยค่ะค่ะแล้วก็ต้องพูดเลยเออเดี๋ยวเราดูสีแดงกันเนาะเนาะเนาะเรารอลงไปดูฝั่งนู้นกันมามีสีแดงด้วย ของเราดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านใดที่ต้องการซื้อเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะก็จัดได้นะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ดสิบหก เดือนและถ้าจัดเป็นบอลลูนนะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง เก้าสิบหก เดือนเลยค่ะ สีแดงนะคะใกล้เทศกาลปีใหม่ให้ของฝันกับตัวเองด้วยสีแดงแจ่มๆเข้าไปเลยนะคะและจริงๆแล้วมันก็ใกล้กับเทศกาลตรุษจีนซึ่งตรุษจีนนะคะสีแดงเป็นสีมงคลนะคะท่านใดที่อยากจะได้รถที่เป็นสีมงคลเสริมสร้างบารมีให้กับตัวเองทักทายมาได้เลยค่ะมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะค่ะท่านใดที่กำลังติดงบบริษัทนะคะก็คือกำลังมองหาค่าใช้จ่ายเพื่อไปหักลดหย่อนภาษี ให้กับบริษัทนะคะแทนที่ว่าจะไปจ่ายภาษีเยอะๆนะคะเอาเงินที่จะต้องจ่ายภาษีมาจ่ายค่ารถนะคะและถึงเวลาซื้อซากกลับมา เป็นรถของท่านเลยคุ้มนะคะคุ้มจริงๆค่ะซื้อในนามบริษัทหักเป็นจัดเป็น leasing ได้นะคะผ่อนได้เดือนละ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเออาจจะต้อง อ่าขอตัว ไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะช่วงนี้ลูกค้าท่านใดที่นัดกันเอาไว้นะคะฝั่งฝั่งโชว์รูมเดิมของเราปิดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งฝั่งใหม่อะค่ะก็คือถ้าเรานัดกันนะคะมาที่ฝั่งใหม่นะคะเราจะเปิดเปิดแค่ฝั่งเดียวแต่ถ้าจะมา service นะคะก็มาได้เลยค่ะ อยากมาชมรถยังไงนะคะทักทายกันเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างที่ท่านมานะคะ ต้องขอความ กรุณาเลยนะคะ ต้องขอความร่วมมือนะคะ ทำตามระบบ safety ของเราคือมาถึงอันดับแรกนะคะ ให้เข้าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อนะคะ ไวรัสโควิดนะคะ และเหยียบที่พื้นนะคะ พื้นข้างล่างจะเป็นผ้าผสมแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคนะคะ และข้อสำคัญนะคะว่าพอเข้าไปในโชว์รูมปุ๊บเราจะมีเครื่องวัดไข้นะคะ เครื่องเอ่อเครื่องวัดไข้เจลล้างมือ และเมื่อทำธุระเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับก่อนกลับไปเนี่ยขอให้ท่านกลับมาเข้าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจได้ว่าท่านจะไม่ติดเชื้อโรคจากโชว์รูมเราไปนะคะ มั่นใจปลอดภัยไร้กังวลนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวยังไงเอขอตัวนะคะ เพราะว่าพอดีลูกค้ามานะคะ เดี๋ยวจะขอไปดูลูกค้าดูแลลูกค้าฝั่งนู้นก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นี้นะคะ เอกก็คงจะมาไล่รถให้ชมบ่อยๆ แล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราก็จะมีรถใหม่ๆมาให้ชมกันนะคะ มีตัวทาก้ามาแล้ว แล้วก็กลางๆเดือนจะมี New Panamera คันแรกในประเทศไทยมาให้ชมกันแล้วนะคะ สนใจยังไงทักทายกันมาค่ะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ กับ เอ Delivery ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านอย่างปลอดภัยไร้โควิดค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ